สวัสดีครับพี่พี่ FC ทุกท่าน กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการคนรักพระสมเด็จ EP พิเศษครั้งที่ 59 นะครับพี่ๆนะครับ ช่องทางการติดต่อนะพี่ๆเบอร์โทรนะครับ 0969026829 ID Line 0967240203 มีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะครับ บูชาองค์ละ 300 บาทส่งฟรีนะครับ เป็นพระสมเด็จเก่าๆบ้านๆนะครับ มาแบ่งปันให้พี่ๆ FC ได้ดูได้ชมกันนะครับ ถ้าสนใจติดต่อเบอร์โทรผมมาได้เลยนะครับ มีเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์ที่1นะครับ ขออนุญาตซูมนะครับ เพื่อความชัดเจนนะครับ องค์แรกนะครับนี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่นี่ครับ เห็นไหมครับเป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อออกขาว นะครับ เนื้อออกขาวนวลนะครับ คล้ายๆสีเหมือนงาช้างนะครับ องค์เนี้ย นะครับ เห็นมวลสารเม็ดดำเม็ดแดงนะครับ เม็ดอิฐนะครับนี่เขาเรียกว่าเม็ดอิฐแดงแล้วก็เม็ดดำนะครับ องค์นี้เนื้อขาวนวลนะครับ เหมือนสีงาช้างนะครับ เนี่ยครับมวลสารเห็นชัดเจนเลย นะครับ เห็นชัดเจนเลยนะพี่ๆครับ นี่ครับบูชาองค์ละ300นะครับพี่ๆนะครับ ถ้าสนใจโทรมาได้เลยนะครับ เป็นพระสมเด็จเก่าบ้านๆเลยครับพี่ๆครับ นะครับ องค์แรกนะครับ ต่อมาองค์ที่2นะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้มีคราบกุนะครับ อันนี้เขาเรียกว่ารุ่นเพดานโบสถ์นะครับ รุ่นเพดานโบสถ์เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับนี่ครับ องค์ที่2นะครับ เขาเรียกสมเด็จเพดานโบสถ์นะครับ เห็นเม็ดอิฐแดงเลยนะครับ สวยนะครับแบบนี้นะครับ นี่ นะครับ มีรอยหนอนด้นนะครับ รอยปูไต่นะครับ นี่รอยหนอนด้นรอยปูไต่นะครับ องค์ที่2นะครับ นี่ครับ ต่อมาองค์ที่3นะครับ นี่ครับ องค์ที่3นะครับ เป็น กุนะครับ นะครับ เป็นพระกุเพดานโบสถ์นะครับ วัดระฆังโคสิตารามนะครับ นี่ครับ มวลสารเห็นไหมครับ เนื้อขาวสวยเลยครับพี่ๆครับนะ มีคราบกุคราบ ความเก่านะครับ นี่ครับ องค์ที่3นะครับ องค์นี้นะครับ เห็นไหมรอยหนอนด้นรอยปูไต่นะครับ องค์ที่3ต่อมาองค์ที่4นะครับนี่องค์ที่4นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ วัดระฆังนะครับ เกศทะลุซุ้มครับ องค์นี้มี คราบขึ้นเลยครับพี่นะ มีคราบขึ้นเลย เขาเรียกว่าคราบแป้ง คราบเนื้องอกอะไรแบบนี้นะครับพี่ๆนี่ครับคราบแป้งคราบเนื้องอกนะครับ นี่คราบแป้งคราบเนื้องอกขึ้นเต็มเลยนะครับแล้วก็เห็นมวลสาร เป็นมวลสารเก่านะครับ นะเม็ดพระธาตุมวลสารเนี่ยแบบนี้นะครับ เนี่ยพี่ๆดูตามภาพตามองค์พระที่ดูได้เลยนะครับพี่นะชัดเจนนะครับ ส่องให้ชัดเจนเลยนะครับชอบโทรมาได้เลยนะครับเป็นพระสมเด็จ เก่านะครับบ้านๆเลยพี่นะเก่าถึงยุคเก่าบ้านๆนะครับ นะครับ นี่ครับเบอร์4นะครับต่อมาเบอร์5นะครับ นี่เบอร์5นะครับเป็นพิมพ์ เขาเรียกว่าหูปะบ่านะแต่เป็นพิมพ์หูปะบ่าข้างเดียวแบบนี้นะครับ มีอยู่ในหนังสือพิมพ์พระสมเด็จนะครับพี่ๆนะครับเนื้อแกร่งเลยนะครับพี่เนื้อแกร่งเลยนะครับ นี่ครับเนื้อแกร่งเลยครับนะมีขอบกระจกขึ้นให้เห็นชัดเจนเลยครับพี่นะ ครับเกศทะลุซุ้มนะครับนะเกศทะลุซุ้ม มีคราบรักนะครับตรงนี้ นี่ครับด้านหลังนี่มีรอยเขาเรียกว่ารอยปาดนะครับนะเนี่ยรอยปาดพวกนี้ นะครับ นี่ครับนี่มวลสารนี่พี่ นี่เบอร์5นะครับ ต่อมาเบอร์6นะครับ นี่ครับเบอร์6นะครับองค์นี้เห็นมวลสารเลยครับเนี่ย นี่ครับเบอร์6นะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับเห็นเป็นเม็ดคล้ายๆเม็ดแร่เลยนะครับนะตรงนี้นะ ฐานนี่สวยเลยนะครับนะอันนี้ฐานตรงดีเลยครับ นะครับ นี่ครับ นี่มวลสารเต็มเลยนะครับพี่ นี่ครับ นี่ครับเบอร์ที่6นะครับต่อมาครับองค์ที่7นะครับนี่ครับเป็นกุเพดานโบสถ์นะครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับ สวยมากเลยครับนะพี่ๆครับสวยนะครับ เนี่ยครับเม็ดมวลสารเต็มเลยนะครับ เนี่ยครับเม็ดมวลสารเต็มเลยนะครับ นี่ครับเม็ดมวลสารเต็มเลยครับพี่ๆ นะครับนี่นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับด้านล่างคล้ายๆเหมือนเป็นลายเซ็นอะไรเลยนะครับเนี่ย นะครับ นี่ผมดูไม่ออกนะพี่นะว่าจะให้เป็นจินตนาการเป็นลายเซ็นตัวอะไรแบบเนี้ย ผมนึกไม่ออกนะครับนะแต่ก็มีนะครับมีคนที่เขาดูเป็นอยู่นะครับ นะครับแต่เรานี่มัน มองไม่ออกครับเราไม่ได้เรียนมานะครับนะ มีนะมีคนดูออกอยู่นะแบบพลิกด้านหลังมาจะต้องมีชื่อมีลายเซ็น อะไรแบบนี้นะครับนะผมนึกไม่ออกนะครับนะ ถ้าชอบจัดไปได้เลยนะครับ ต่อมาองค์ที่8นะครับเป็นพิมพ์เส้นด้ายใหญ่นะครับกุเพดานโบสถ์นะครับ นี่ครับกุเพดานโบสถ์นะครับ สวยชัดเจนนะครับมีคราบกุแบบนี้นะครับ เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับ คนสมัยก่อนเนี่ยนะครับ พวก เขาเรียกว่าพวก นักเล่นพระสมเด็จสมัยก่อนเนี่ยนะครับเขาจะชอบคล้องให้3องค์นะครับนะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับคล้อง3องค์นะครับคล้องเลขคี่นะครับ จะเป็นพระพิมพ์ใหญ่พิมพ์เจดีแล้วพิมพ์เส้นด้ายนะครับ เนี่ยครับ สวยเก่าเลยนะครับนะองค์ที่8นะครับชอบโทรมาเลยนะครับ ต่อมาองค์ที่9นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ หูปะบ่าฐาน2ชั้นนะครับเนี่ยมีเส้นฐาน2ชั้นนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่หูปะบ่านะครับ เม็ดมวลสารเต็มนะครับเม็ดมวลสารเต็มเกศทะลุซุ้มนะครับ มวลสารเม็ดดำเม็ดแดงมีคราบแป้งขึ้นเลยนะครับองค์นี้นะพระสวยเดิมเลยนะครับพี่ นะครับพระไม่ผ่านการเช็ดการล้างอะไรเลยนะเนี่ยเดิมๆเลยนะพี่นะอันนี้เป็นพระที่ เขาเรียกว่าพระไม่ได้ใช้เลยนะพี่นะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยข้างๆจะเป็น รอยคล้ายๆรอยเฉือนแบบ เอียงๆนะครับนะเป็นรอยปาดด้วยตอกนะครับนะ นี่ด้านบนนะครับมีรอยเม็ดมวลสารเม็ดพวกเม็ดพระธาตุเม็ดอิฐแดงพวกนี้นะครับนะ เนี่ยครับ มีรอยหนอนด้นอยู่ด้านบนเลยนะครับนะ เนี่ยเห็นไหมพอเราเอียงเราจะเห็นไหมรอย เห็นไหมครับเนี่ยรอยฝนเขาเรียกว่ารอยปาดนะครับนะรอยปาด นะครับรอยปาดนะครับ นะครับหมายเลข9นะครับ โอ้ยแน่นหน้าอกนะครับพี่ไม่รู้เป็นอะไรนะครับนะ 2-3 วันแล้วครับมึนหัวแน่นหน้าอกเลยผมเนี่ยนะครับ นะครับ อันนี้เบอร์ที่10นะครับ นี่ครับเบอร์ที่10นะครับ ถ้าพูดติดติดขัดขัดต้องขอประทานอภัยพี่ๆนะครับนะเพราะว่า แน่นหน้าอกนะครับนะ อันนี้เบอร์ที่10นะพี่นะฮะเห็นมวลสารเลยนะครับ นี่ครับเห็นมวลสารเลยนะพี่นะครับเป็นพระที่ แก่น้ำมันตังอิ้วนะครับองค์นี้นะครับ เนี่ยครับแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับเหมือนจะมีแร่ด้วยนะครับนะเหมือนจะมีแร่ด้วยนะครับ เนี่ยพี่ๆครับนะอันนี้เก่าสวยเลยครับเนี่ยนี่รอยปาดนะครับเห็นไหม นี่ครับอันนี้แก่น้ำมันตังอิ้วนะครับนะ นี่ครับมวลสารเม็ดมวลสารเม็ดพระธาตุเม็ดดำเม็ดแดงนี่เต็มเลยนะครับ เนี่ยมวลสารเต็มเลยพี่ นะครับเบอร์10นะครับบูชาองค์ละ300นะครับ ต่อมาเบอร์11นะครับ เนี่ยครับ นี่ครับเบอร์11นะครับองค์นี้ครับ นี่หูเห็นมวลสารเลยครับเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดพระธาตุ องค์นี้ไหล่ซ้ายสูงกว่าไหล่ขวานะครับ นะครับแตกลายงานะครับนะตามมวลสารก้อนใหญ่ๆเนี่ยจะ พอพระ เก่ามากๆนะครับคายน้ำมันตังอิ้วออกมาเนี่ยนะครับก็จะเกิดการแตกลายงาแบบนี้นะครับนะ เนี่ยครับเพราะว่ามวลสาร ในพระองค์นี้เป็นมวลสารก้อนใหญ่นะครับ เป็นมวลสารก้อนใหญ่เห็นไหมจะแตกลายงาตรงจุดที่เป็นมวลสารก้อนใหญ่ๆนะครับ นี่ครับเวลาพระเก่ามากๆนะครับเขาจะคายน้ำมันตังอิ้วออกมานะครับนี่องค์ที่12นี่ดูเห็นชัดเจนเลยครับ นี่ครับเห็นไหมพอคายน้ำมันตังอิ้วออกมาน้ำมันตังอิ้วก็จะเคลือบ อยู่ในผิวด้านชั้นนอกนะครับ นี่ครับเบอร์12นะครับตรงนี้นะ โอ้โหพระเก่าพระสวยๆทั้งนั้นเลยครับเนี่ยบ้านๆเก่าๆสมเด็จเก่าๆนะพี่นะ นี่ครับดูเลยนะครับใครชอบแบบไหนนะครับวิธีการดูของแต่ละท่านเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับนะ นะครับผมก็พูด ในสิ่งที่เห็นกับพี่ๆนะครับเนี่ยเห็นไหมมวลทรงมวลสารเนี่ยผมก็ เห็นตามกันเลยนะครับเห็นตามกันเลยครับเนี่ยมีความเก่าเนื้อแกร่ง นะครับ ส่วนวิธีการดูแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับนะ นะครับใครมีความสามารถดูแบบไหนก็ ใช้ความสามารถให้คุ้มเลยนะพี่นะครับนะผมส่องให้แบบละเอียดเลยครับนะ ต่อมาเบอร์ที่13นะครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้ในไลน์เลยนะครับพี่ นะครับทักไลน์ได้เลยนะครับ อันนี้เบอร์13นะพี่นะ นี่ครับ อันนี้นะครับเนื้อจะออกคล้ายๆเขียวก้านมะลินิดๆนะครับนะเขียวก้านมะลิเนื้อแกร่งนะครับองค์นี้นะ ครับอันนี้จะเนื้อแกร่งนะครับเนื้อแกร่ง นะครับเนื้อแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นเนื้อมวลสาร แก่ปูนเปลือกหอยนะครับ ในตำราเขียนว่าเป็นเนื้อปูนเพชรนะครับนะเป็นเนื้อปูนเพชรนะครับ ด้านหลังเนี่ยนะครับเป็นเขาเรียกว่าคล้ายๆคราบ อะไรคราบน้ำลายปวกอะไรแบบนี้นะพี่นะเนี่ย นะครับเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ เนี่ยครับ ต่อมานะครับเบอร์ที่14นะครับ นี่ครับเป็นกุเพดานโบสถ์นะครับเนี่ยกุเพดานโบสถ์เนี่ยจะสวยกับเขาเลยนะครับนะ พระมีแกล่งเก่านะครับนะดูครับ เนี่ยมีคราบกุเพดานโบสถ์นะครับนะพวกนี้นะครับเป็นคราบกุ เจาะจงเลยนะพี่นะเพราะว่าแบบนี้นะครับบางคนเนี่ยนะครับเอา เขาเรียกว่าเอาไปยัดนะครับนะเขาเรียกว่าเอาไปยัดเป็นเขาเรียกว่าสมเด็จ อะไรนะบ้านอะไรวะนึกชื่อไม่ออกเรียกว่า สมเด็จ อะไรนะที่เขาเอาไปเล่นกันนะพี่ สมเด็จอะไรนะนึกไม่ออกนะเนี่ยเป็นสมเด็จเขาเรียกอันนี้เป็นสมเด็จ กุ วัดระฆังแบบโดยจริงๆเลยนะครับนะ อ๋อไอ้นี้ครับนี่เขาจะชอบเอาไปเล่นเป็นสมเด็จคลองข่อยอะไรเนี่ยครับพี่ นะเนี่ย นะครับเนี่ย จริงๆอ่ะเป็นสมเด็จ วัดระฆังนะครับเนี่ยเป็นวัดระฆังนะคน มีนะพวกที่เอาไปยัดขายเป็นสมเด็จคลองข่อยอะไรเงี้ยนะครับพี่นี่อันนี้องค์ที่15นะครับ15นี่เป็น ขอบล่างฟันหนูนะครับ นี่ขอบล่างฟันหนูบางขุนพรหมนะครับนะครับเนี่ย ขอบล่างฟันหนูบางขุนพรหมนะครับนะ นี่ครับ ต่อมาองค์ที่16นะครับ เป็นพิมพ์ขัดเพชรนะครับพี่ นี่ครับ เป็นพิมพ์ขัดเพชร นี่ นะพิมพ์นี้นะครับ เขาเรียกว่าหลวงปู่นาควัดระฆังเนี่ยนะครับ สร้างแม่พิมพ์คล้ายๆแบบนี้เลยนะครับนะเขาเรียกพิมพ์เทวดานะครับ แต่นี้เป็นพระยุคสมเด็จโตนะครับดูมวลสารนะครับเห็นไหม นี่นะดูมวลสารนะครับนะ เห็นไหมครับอันนี้เป็นพระยุคสมเด็จโตนะครับ นี่เป็นพระสมเด็จโตนะครับพิมพ์ขัดเพชรนะครับ นี่ต่อมาครับองค์ที่17นะครับ นี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับแบบโบราณโบราณเลยครับนะ ไหล่จะกว้างนะครับนะไหล่กว้างนะครับคล้ายๆพิมพ์เส้นได้นะครับนะ คล้ายๆพิมพ์เส้นได้นะครับเห็นไหมมวลสารนี่จะอยู่ที่ เนี่ยข้างแขนเลยนะครับเนี่ยเป็นมวลสารเม็ดอิฐแดงนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับโอ้โหดูครับพี่เก่ามากเลยนะครับ เนี่ยมวลสารอิฐแดงเต็มเลยนะครับ ต่อมาองค์ที่18นะครับ เป็นพิมพ์เส้นได้นะครับนี่พิมพ์เส้นได้นะกุเพดานโบสถ์ วัดระฆังนะครับพี่นะกุนี้นะครับโอ้โหผมบอกเลยนะครับ คนชอบเยอะมากเลยนะพี่นะคนชอบเยอะมากเลยนะครับ กุเพดานโบสถ์นะครับ วัดระฆังนะครับนี่พิมพ์เส้นได้นะครับเป็นพิมพ์เส้นได้ใหญ่ด้วยนะครับ นะต่อมาองค์ที่19นะครับ นี่อันนี้เป็นพระสมเด็จยุคต้นของสมเด็จโตนะครับสมัยรัชกาลที่3นะครับ เนี่ยเป็นพระอยู่ในยุคของรัชกาลที่3นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่โบราณนะครับ ยุคต้นนะครับนะได้การยอมรับว่าเป็น พิมพ์ยุคต้นพิมพ์ยุคต้นแล้วก็เนื้อเป็นเนื้อหายุคต้นนะครับ เนี่ยครับมวลสารอิฐแดงเยอะนะครับ นะมวลสารพวกนี้ก็จะมีส่วนผสมของพระซุ้มกอด้วยนะครับ นะครับ ต่อมาองค์ที่20นะครับ นะครับเป็นพิมพ์โบราณนะครับ พิมพ์ใหญ่ นะครับนี่อันนี้เป็นฐานร่องด้วยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมเม็ดมวลสารนี่โอ้โหเยอะเลยครับนะ นี่ครับโอ้โหดูครับเนี่ย มวลสารเยอะนะครับ ต่อมาองค์ที่21นะครับ นี่ครับอันนี้พิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับมวลสารเยอะเลยนะครับ นี่ครับ เบอร์21นะครับ โอ้ยดูครับพี่ๆครับ นี่เต็มเลยนะครับ นี่ครับ เบอร์21นะครับมวลสารเยอะเลยเนื้อเก่ามาก นะครับต่อมาครับเบอร์22นะครับ นี่เป็นพิมพ์ เกศทะลุซุ้มนะครับ หูปะบ่าฐาน2ชั้นนะครับ นี่ครับหูปะบ่าฐาน2ชั้นนะครับ องค์นี้พระเดิมมากเลยนะครับมีคราบแป้งขึ้นเลยนะครับ เนี่ยครับพระมีคราบแป้งขึ้นนะครับ พระสวยนะครับ พระแบบนี้นะครับน่าจะเอาไปประกวดนะพี่นะ นะถ้าพี่ๆได้ไปก็ถ้าเกิดมีชมรมใกล้บ้านเขามีงานประกวดก็ส่งได้เลยครับเนี่ย พระแบบนี้ต้องมีติดรางวัลบ้างนะครับเพราะว่าเป็นพระเดิมมีคราบแป้งอยู่ด้วยนะครับ นี่ครับต่อมาองค์ที่23นะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับ เนี่ยเหมือนมีเม็ดพระธาตุนะครับอยู่ด้านบนเนี่ยนะครับเห็นไหม เนี่ยครับตรงเกตเนี่ยนะครับนะ เนื้อแกร่งนะครับแบบนี้นะครับแตกลายงานะครับ เนี่ยนะครับพี่ๆครับดูครับนี่เขาเรียกแตกลายงาเหมือนแค่ให้รากผักชีนะครับ นะครับ ต่อมาเบอร์ที่24นะครับ นี่ครับ24เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อเน่าเลยนะครับ นี่ครับอันนี้ลงรักนะครับเป็นกุเพดานโบสถ์นะครับพี่ นี่ครับ พิมพ์ใหญ่กุเพดานโบสถ์นะครับ นี่ฮะรอยปูไต่นะ รอยหนอนด้นนะครับปูไต่หนอนด้นเนี่ยแล้วแต่จะเรียกนะครับนะ ต่อมาองค์ที่25นะครับนี่เป็นกุเพดานโบสถ์นะครับ นี่ครับกุเพดานโบสถ์นะครับองค์ที่25นะครับ โอ้โหสวยเก่าเลยครับเนี่ย นี่ครับองค์ที่25นะครับนี่รอยหนอนด้นนะครับนะ ครับ ต่อมาองค์ที่26นะครับ นี่เป็นพิมพ์โบราณนะครับพิมพ์โบราณเขาเรียกว่าศิลปะ ทางสุโขทัยนะครับ นะดูเนื้อดิพี่นะเนื้อแกร่งเก่านะครับ พระนี่มีคราบแป้งนะครับพระมีคราบแป้งนะครับ เนื้อเต็มเลยนะครับมวลสาร โอ้โหดูเลยพี่นี่เห็นไหม เก่าทั้งนั้นเลยเนี่ยเห็นไหมเนื้อเศษเนื้อเกินเนี่ยเขามาแปะด้านหลังแล้วกดพิมพ์เลยเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยพวกเนื้อเศษเนื้อเกินเวลาเขาตัดขอบ นะครับ พิมพ์ลึกเลยนะครับเนี่ย ต่อมาองค์ที่27นะครับ แหมองค์นี้พิมพ์สวยครับนี่องค์นี้พิมพ์สวยเลยครับ โอ้โหองค์นี้พิมพ์สวยนะพี่นี่ พิมพ์พระประธานนะครับเนี่ยองค์นี้สวยเลยครับเนี่ยโอ้โหฐานสวยว่ะ โอ้องค์นี้ดูดีมีมนต์เสน่ห์นะครับพี่ นี่มวลสารเต็มเลยครับ องค์นี้พิมพ์สวยดีครับเนี่ยพิมพ์ถูกเลยนะครับ นี่เฉียงขึ้นไปแบบตรงเลยนะครับนะเดี๋ยวดูดิ ต่อมาองค์ที่28นะครับเป็นบางขุนพรหมยุคต้นนะครับ เป็นพิมพ์ลุงพุทธนะบางขุนพรหมยุคต้นนะครับ พระองค์นี้นะครับแตกกุก่อนปี2500นะครับ นะครับ นี่ครับเป็นบางขุนพรหมนะครับ ต่อมาองค์ที่29นะครับ นี่ครับองค์ที่29เป็นสมเด็จนะครับ นี่ครับเป็นสมเด็จ กุ เพดานโบสถ์นะครับ ต่อมาองค์ที่30นะครับ นี่ครับองค์ที่30นี่สวยนะครับพี่ พิมพ์คมชัดเลยครับ แตกลายงาด้วยนะพี่ นี่ครับโอ้โห นี่ครับ นี่ครับแตกลายงานะครับมีเม็ดดำเม็ดแดงเลยนะครับเห็นไหม เนี่ยมวลสารนี่เยอะเลยนะครับองค์นี้ ต่อมาองค์ที่31นะครับพี่ นะครับ เนี่ยเก่าๆเลยพี่ๆดูดิ สมเด็จบ้านๆนะครับ นะครับส่วนใหญ่นี้ก็จะได้กันมาจากตายายนะครับ เป็นสมเด็จที่ตกทอดกันมานะนี่เป็นรอยหนอนด้นนะครับเนี่ย ของดีทั้งนั้นเลยนะครับนะ นี่ครับสมเด็จครับ ต่อมาเบอร์32นะครับนี่เป็นกุเพดานโบสถ์นะพี่นะ ครับ เนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับ ดูครับเนี่ยรอยหนอนด้นครับเนี่ย ต่อมาเบอร์33นะครับ พิมพ์ใหญ่ครับด้านหลังเป็นพญานาคนะครับ เป็นพญานาคนะครับด้านหลังน่าจะเป็นวังหน้านะครับ อันนี้เป็นสมเด็จวังหน้าหลังพญานาคนะครับเนี่ย นะครับสมเด็จวังหน้านะครับ ต่อมาองค์ที่34นะครับ องค์นี้ก็สวยนะครับเนี่ยพิมพ์คมลึกเลยครับ นี่ครับอย่างสวยเลยครับ นะครับใครชอบรีบโทรเข้ามาได้เลยนะครับใครรับองค์นี้นะพี่ๆรีบโทรเข้ามาเลยนะครับ อย่ารอช้านะครับนะช้าหมดอดเลยนะครับ นี่ครับ ต่อมาองค์ที่35นะครับกุเพดานโบสถ์นะครับ นี่ครับกุเพดานโบสถ์นะครับสวยๆนะครับ นี่ครับ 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 ต่อมาเบอร์36นะครับ นี่ครับพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้เกรดไม่ทะลุซุ้มนะครับแต่ว่าเป็นพิมพ์ใหญ่สวยนะครับองค์นี้ นะครับสัดส่วนสวยเลยครับ นี่เนื้อเก่าเลยครับหนึกนุ่ม มวลสารเม็ดดำเม็ดแดงนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ต่อมาเบอร์ที่37นะครับ นี่ครับเบอร์ที่37นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี่เบอร์ที่37นะครับ ต่อมาครับเบอร์38นะครับเป็นพิมพ์ โบราณนะครับเป็นพิมพ์โบราณสุโขทัยนะครับ นะครับดูนะครับนี่เก่าถึงยุคนะครับ เนื้อแน่นๆแตกลายงาแบบนี้ครับพี่ นะครับเนื้อแน่นๆแตกลายงาเลยครับ นี่ครับต่อมาเบอร์ที่39นะครับพี่ๆ นี่ครับ เบอร์ที่39นะครับ นี่นะครับ พิมพ์เส้นได้นะครับกู่เพดานโบสถ์นะครับพี่ๆครับ นี่ครับ ต่อมาเบอร์ที่40นะครับ นี่นะครับเบอร์ที่40ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ กุเพดานโบสถ์ครับ นี่ครับโอ้โหดูครับดูครับ สวยๆเก่าๆครับนะ นี่ครับเป็นของดีนะครับที่สมเด็จโตท่านสร้างไว้นะครับ นี่ ทีเด็ดเลยครับกูเพดานโบสถ์นะครับ อย่ารอช้านะครับพี่ๆครับ สนใจต้องรีบโทรเข้ามาเลยนะครับเพราะว่ามีคนดูอยู่ 68,000 กว่าคนนะครับที่ติดตามกับ ทางช่องมรดกพระเครื่องใน YouTube นะครับ สนใจต้องรีบโทรเลยนะครับพี่นะอย่าคิดนานนะครับพี่ครับบูชาองค์ละ300 บาทส่งฟรีนะครับเบอร์โทรนะครับ 0969026829 นะครับขอรูปเพิ่มเติมนะครับ ID Line 0967240203 นะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับสนใจโทรได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอตัวกราบลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ